พี่น้องจ้าจ้า อันนี้มาชมวิว ชมวิวยามเย็นของอ่าวพร้าวพี่น้องอ่าวพร้าวเกาะเสม็ดนะคะ ดูพี่น้องอ่าวพร้าวเกาะเสม็ด วิวสวยงามอันนี้จะเป็นสะพานเดิน ตะวันก็ ตกดินแล้ว นี่ลูกค้าเข้ามาถ่ายรูปชมวิว กำลังลงไป นี่อ่าวพร้าวนะคะอ่าวพร้าว แต่หันมาทางนี้มันก็จะไม่มืดพี่น้องถ้าหันออกไปทางตะวันมันจะสะท้อนแสง อันนี้คืออ่าวพร้าวมีที่พักที่อะไรด้วยสวยงามมากท้องฟ้ามันจะเหมือนต่ำมากเลยนะพี่น้อง นี่เห็นไหม ท้องฟ้ามันจะต่ำมากเลย นี่วิวรอบๆอ่าวพร้าวมันจะมีที่พัก เป็นที่พักเป็นร้านอาหารเป็น อะไรตอนนี้น้ำทะเลขึ้นน้ำทะเลขึ้น ขึ้นก็จะเริ่มลงแล้วดึกๆมากก็จะลงเห็นชายหาด ลูกค้าก็จะไปดูแล้วก็จะเดินกลับแล้วเดินมันจะมีสะพานถ่ายรูปเดินไปไกลๆนู่นพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูสิจะเป็นยังไง สวยไหม นี่เป็นอีกวิวหนึ่ง เขาจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกันพี่น้องคนเล่นน้ำก็จะเล่น เห็นไหม นี่คืออ่าวพร้าวจ้ะพี่น้องชมวิวอ่าวพร้าวยามเย็นพระอาทิตย์ตกดิน เอาภาพสวยๆไปฝากพี่ฝากน้องจ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเด้อพี่น้องจ้า อ่าวพร้าวเกาะเสม็ด สามารถมาพักชมวิวสวยๆได้ยามเย็น บรรยากาศดีร่มรื่น โอ้ดูแสงอาทิตย์ยามเย็นสินั่นเห็นไหม ท้องฟ้าสวยงาม เหมือนโลกมันอยู่ใกล้มากเลยพี่น้องเนี่ยมันต้องมาอยู่ตรงนี้นะ เหมือนโลกมันอยู่ใกล้มากเลยอ่ะเห็นไหม
这是谁挖的？
เหมือนโลกมันอยู่ใกล้
它这感觉凿了一个洞。
สวยมากเลยอ่ะ วิวของอ่าวพร้าว
他挖，然后跑进去。
ลูกค้าดูปู นี่เห็นไหมปูเล็ก ลูกปูเขาจะมาขุดดิน还有小啊，
哪有小？
对啊，里面呢有小，
有螃蟹很多。
โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีร่ำรวยทุกๆคนสวัสดีค่ะ